โอเคสวัสดีค่ะทุกคนเลยวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาไทยเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนในเรื่องของการวิเคราะห์เนื้อหาใช่ไหมคะเมื่อกี้ครูพิมพ์ก็เปิดให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อเรื่องไปละแล้วก็สำหรับใครที่ไม่ทันดูเมื่อกี้ก็คือสามารถย้อนไปดูคลิปวิดีโอที่ครูพิมพ์ทำให้ใน YouTube ได้นะคะ อ่ะวันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของบทที่หกเรื่องของมีน้ำใจกันค่ะจากหนังสือ พาทีหน้า แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสอง นะคะซึ่งเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องกันเนาะ อ่ะเปิดมาดูหน้านี้ก่อน เราดูหน้านี้มาหลายรอบแล้วใช่ไหมคะหน้านี้ก็คือสถานที่ของเขาก็คือสวนสัตว์ใช่ไหมวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการวิเคราะห์เนื้อหากันค่ะว่ามีใครบ้างมีตัวละครที่ไหนและการกระทำหรือว่าเขาได้ทำเหตุการณ์อะไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ จะไปอย่างรวดเร็วเนาะอ่ะเรามาดูการวิเคราะห์ซึ่งครูพิมพ์จะแยกการวิเคราะห์ออกเป็นอยู่ห้าอย่างนะคะคะ
ครูพิมพ์ โอ้
ครับ อู้บอกพ่อเลย ครูพิมพ์ครับอีกา ว่าใดว่าใดครับผมโชกุนใช่ไหม
อ้าวเงียบไปเลย
ไม่รู้เรื่องเลยอะไรนี่ อะไรวะอ่ะอย่างทุกคนพิมพ์ไม่พอกันเลยทุกคนเดี๋ยวครูพิมพ์จะให้ทุกคนไปคัดพูดคำหยาบไม่ ชอบพิมพ์ไม่พอกัน อ่ะมาต่อกันนะคะ ขออนุญาตปิดไมค์ทุกคนเลยนะอย่าเพิ่งให้ใคร แน่
ครับ
ราชนาถคือใคร ราชนาถใช่ไหม
หนูไม่รู้จัก
อย่าเพิ่งขีดเขียนหน้าจอครูพิมพ์นะคะอ่ะมาดูกันก่อน
เอาชนะ
ในเรื่องของตัวละครในเรื่องนี้ครูพิมพ์ก่อนที่ครูพิมพ์จะให้ดูว่าใครเป็นตัวละครบ้างครูพิมพ์ขออนุญาตสรุปเนื้อหาสั้นๆให้นักเรียนก็คือต่อจากเรื่องที่แล้วก็คือเขาได้ไปเที่ยวที่
ไม่รู้ครับ ลุงวันตามาลี
ส่งปางช้างหลวงใช่ไหมคะส่งใบโบกใบบัวใช่ไหมแล้ววันนี้เขาทั้งใบใบ ฟ้าไม่ใช่สิภูผากับฟ้าใสน้ำใส ได้ไปมีโอกาสได้ไปพักที่บ้านของลุงวันนั่นเองเออซึ่งลุงวันเขาเนี่ยก็มีภรรยาชื่อว่าป้าอะไรนะ ป้า
มาลี
เออป้ามาลีแล้วก็มีลูกสาว
ป้ามา
มาลี
หนึ่ง ลูกชายหนึ่งคนลูกสาวของของเขาลุงวันเนี่ยชื่อว่าป้าชื่อว่าพี่ไหมส่วนลูกชายของเขาชื่อว่าอะไรนะ
พี่หมอก
หมอก
พี่หมอกใช่ไหมคะมีสองคน
ผู้คะเปิดเป็นหน้าอะไรนะคะ
ค่ะอันนี้ครูพิมพ์เล่าเรื่องสั้นๆเล่าเรื่องสรุปเรื่องให้ฟังเนาะอ่ะมีพี่หมอกกับพี่ไหมใช่ไหมคะพอที่เขาได้ไปอยู่บ้านของ ลุงวันเนี่ยทั้งคู่เป็นเด็กที่น่ารักอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือภูผากับน้ำใสเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมากก็ต่างช่วยเหลืองานบ้านต่างๆไม่ว่าตั้งแต่เรื่องของการตื่นนอนแล้วก็การรับประทานอาหารตื่นนอนทุกเช้าหรือว่าตื่นนอนวันเนี้ย สองทั้งสองก็ได้เก็บผ้าห่มพับผ้าห่มเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นอย่างดีพอในตอนที่จะรับประทานอาหารก็ช่วยกันยกกับข้าวใช่ไหมคะสิ่งที่ช่วยแบ่งเบาภาระในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยสามารถจะทำได้นั่นเองพอ ในเรื่องของลักษณะนิสัยมารยาทก็คือเวลาพูดกับผู้ใหญ่เนี่ยทั้งสองก็พูดจาไพเราะมีน้ำใจต่างๆนานา ด้วยความที่ลุงวันเนี่ยเอ็นดูก็เลยพาวันเนี้ยก็เลยว่าจะพาทั้งสองเนี่ยไปเที่ยวที่สวนสัตว์โดยที่จะขับรถไปส่งและให้พี่ไหมกับพี่หมอกเนี่ยเป็นคนนำเที่ยวพอไปส่งที่สวนสัตว์แล้วก็คือเด็กๆเนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่เคยได้มาเที่ยวสวนสัตว์เลยเออนานๆทีก็ได้มาเที่ยวอะไรแบบนี้ ทั้งที่แบบว่าได้ไปดูสัตว์ต่างๆด้วยใช่ไหมคะเขาได้เห็นทั้งตัวฮิปโป ยีราฟแล้วก็จระเข้สัตว์นานาชนิดต่างๆมากมายเลยที่อยู่ในสวนสัตว์นั่นเอง พอเที่ยวเสร็จละเริ่มจะไปกลับไปที่จุดนัดพบที่จะนัดกับลุงวันก็ไปเจอกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งซึ่งวัยรุ่นกลุ่มนี้น่ารักไหมคะทุกคน
ไม่
ไม่
ไม่เลยอ่ะเขาทำอะไรคะลองถามสิ
ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะเรี่ยราดทิ้ง
เออทิ้งขยะ
ทิ้งขยะ
ขยะ
ทิ้งขยะเรี่ยราดใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีก
เรี่ยราด คำหยาบ คำหยาบ
พูดเพราะไหมพูดไม่เพราะเป็นคำหยาบใช่ไหม
พูดคำหยาบ
ขอ
คะเออพูดไม่เพราะเป็นคำหยาบเอาขยะทิ้งเรี่ยราดในที่สาธารณะเห็นไหมคะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันเลยนักเรียนชอบพูดไม่เพราะใช่ไหมถ้าเวลาคนอื่นเห็นเขาจะว่ายังไงคะในเรื่องนี้ก็มีเลยก็คือเขาบอกว่าเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ก็คือพ่อแม่ไม่สั่งสอนใช่ไหมคะแต่ความจริงพ่อแม่เขาสั่งสอนไหมเอ่ย
สั่ง
เออสั่งสอนแล้วแต่สิ่งที่เขานำมาใช้เนี่ยเขาไม่นำมาใช้นั่นเองในเรื่องนี้เขาก็บอกเหมือนกันก็คือบอกว่า
สั่ง
พ่อแม่เนี่ยอยู่เฉยๆก็ต้องมาโดนด่าอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราเป็นเด็กอยู่เราก็ต้องปฏิบัติตัวให้ดีๆโอเคไหมคะ เออเราต้องปฏิบัติตัวให้ดีๆเป็นแบบอย่างนั่นเอง
โอเค โอเค
อ่ะอย่างตอนเนี้ยผู้คนชอบพิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้ตอนนี้ก็มีคำหยาบหลายๆคำเลยถ้าเวลาครูพิมพ์เห็นเนี้ยน่ารักไหมคะทุกคน ไม่น่ารักใช่ไหมเออเราก็ต้องพิมพ์แต่คำ
ไม่ ไม่
ละ
ที่เป็นสุภาพเรียบร้อย
น้ำตาไหลจุจุจุละ
ชิงฮาบ่ายไอพวกนี้มันเป็นคำที่ไม่สุภาพมันเป็นคำที่แบบว่าอยู่ในยุคของพ่อขุนรามคำแหงหรือว่าสุโขทัยแล้วนะนานมาแล้วนั่นเอง
น้ำตาไหลจุจุ เริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อย
เราจะไม่นำมาใช้นะคะโอเคไหมเอ่ยอ่ะเรื่องราวก็มีประมาณนี้
เริ่มเหนื่อย
ซึ่งแล้วก็ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ไปเจอกับคนที่เป็นวัยรุ่นก็คือ
วัน
มีเหตุการณ์หนึ่งที่ พี่หมอกเนี่ยซื้อไอติมเลี้ยงกับน้องๆใช่ไหมคะ
ครูค่ะวิชาต่อไปวิชาอะไรคะ
โดยซื้อมาทั้งหมด โอ้เรียนวิชาภาษาไทยอยู่ถามวิชาต่อไปละ
ฮะ วิชาต่อไปไม่มีพักเที่ยงดิ
อ่ะขออนุญาตปิดไมค์นะคะ ทุกคนอย่าเพิ่ง นี่ครูพิมพ์นะ ฟังครูพิมพ์ก่อน แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่พี่หมอกซื้อไอศครีมให้กับน้องๆใช่ไหมคะ โดยซื้อทั้งหมดห้าแท่ง เด็กๆก็สงสัยกันว่าทำไมถึงซื้อมาทั้งหมดห้าแท่งโดยที่มีกันแค่สี่คนเอง แล้วก็พี่หมอกก็เลยเดินเอาไปให้กับเด็กคนนึง ซึ่งเด็กคนนั้นด้อมๆมองๆอยู่ด้านหลังต้นไม้อยู่แล้วว่า เอออยากกินไอศกรีมอันนี้ พี่หมอกก็เลยยื่นให้เด็กคนนี้ก็น้อมรับพร้อมกับกล่าวคำว่าขอบคุณครับ อันนี้ถือว่าเป็นการแสดงมารยาทที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อผู้ใหญ่ให้ของหรือว่าคนอื่นให้ของเราก็ต้องกล่าวขอบคุณใช่ไหมคะ เป็นมารยาทอย่างหนึ่งที่เราเป็นคนไทยเราก็ต้องทำใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นมารยาทที่เด็กๆต้องทำกันด้วยอ่ะ เรื่องราวก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์ตัวละครก่อนเนาะ ตัวละครในเรื่องนี้นะคะ จะมีลุงวันซึ่งเป็นพี่ชายของควานโพใช่ไหม แล้วก็ป้ามาลีที่เป็นภรรยา
ครูค่ะหน้าจอครูมันไม่ขึ้น
มีพี่หมอก พี่ไหมแล้วก็ภูผาแล้วก็น้ำใส อันนี้คือตัวละครหลักที่จะเป็นการดำเนินเรื่องนะคะ
ครู ค่ะ
ค่ะ
หน้าจอครูมันไม่ขึ้น
อะไรนะคะ
หน้าจอครูมันไม่ขึ้นค่ะ
พิมพ์ไม่ได้ยินเสียงหนูเลยลูก
อ๋อเหรอหนูเปิดมาแล้ว
เพื่อนบอกว่าหน้าจอคุณครูไม่ขึ้นนะคะ
ไม่ขึ้นเหรอตอนเนี้ย ใครใครไม่เห็นหน้าจอครูพิมพ์บ้าง
จอของหนูขึ้นค่ะหนูไม่เห็น
หนู หนูไม่เห็น
อินเทอร์เน็ตทุกคนไม่ดีหรือเปล่า
หนูเห็น
ได้ไหมทุกคน
ไม่มีใครเคยเห็น
ของหนูดีนะคะครูหนูเน็ตสาม
บ้าน
ไม่รู้อะแต่ที่รู้ก็แค่เปิดมือ
ขีดเลยคุณครู
อ่าตอนนี้เห็น
แล้ว
อันนี้ตอนนี้ตอนนี้เห็นเป็นยังไง
ของ หนู หนู
ไม่เห็น
คะ
เห็นหน้าจอค่ะ
ครับ
อ่ะเอา
ทำไมเป็นแบบนี้
หนูก็เห็นหนูเห็น
ส่งขึ้นใหม่
กระด้างแล้วครู
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
เป็นมะละกอ
เห็นไหมคะ
ค่ะ
ไม่รู้เลย โอ้โห เห็นแล้วครับ
หนูเห็นค่ะ
โอเคอ่ะ ครูขออนุญาตปิดไมค์ต่อนะคะ เรามาดูในตัวละครจะมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวละครที่เป็นตัวละครหลักในของเนื้อเรื่องนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของของสถานที่ สถานที่ครูพิมพ์จะยกเป็นสถานที่หลักๆอยู่สองที่ก็คือบ้านของลุงวันแล้วก็สวนสัตว์นะคะ ซึ่งเหตุการณ์มันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวครูพิมพ์จะสรุปมาให้ดูเนาะ
แล้วก็สวนสาธารณะ
อ่ะเรามาดูมาดูว่ามีอะไรกันบ้างในสไลด์ต่อไป สไลด์ต่อไปก็คือเขาได้ทำอะไรกันบ้างโดยมีเหตุการณ์อะไรกันบ้างนั่นเองอ่ะเรามาดูเหตุการณ์ที่หนึ่งคือบ้านลุงวัน ครูพิมพ์เขียนไว้ว่าภูผาและน้ำใสไปพักที่บ้านลุงวัน ซึ่งระหว่างที่ทั้งสองไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านลุงวัน ทั้งสองไม่นิ่งเฉยช่วยเหลืองานบ้านต่างๆ เท่าที่ตัวเองจะทำได้ นักเรียนลองยกตัวอย่างสิคะว่าเขาได้ทำอะไรบ้างในการช่วยเหลือที่บ้านลุงวันคะ
พับล้างจาน
ล้างจาน
กับข้าว พับผ้าที่นอน
ทำกับข้าว พับที่นอน มีอะไรอีกคะ
กวาดบ้านทำความสะอาด
กวาดบ้านถูบ้านเลยใช่ไหมคะเยอะแยะที่เขาได้ไปช่วยเหลืออันนี้เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ถ้าสมมุติว่านักเรียนได้ไปพักที่บ้านของ
กวาดบ้านถูบ้านล้าง
ญาติคนหนึ่งอะ โดยที่นักเรียนเนี่ยวันนี้นักเรียนเห็น คุณลุงเขากำลังทาสีหลังคาเงี้ยเงี้ยอะนักเรียนสามารถช่วยขึ้นมาทาหลังคาบ้านนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ได้เพราะหนูเคย
เออไม่ได้อันนี้เราสามารถช่วยได้ใช่ไหมคะแต่นักเรียนคิดว่านักเรียนสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้างเอ่ย
ล้างจาน
ฮะ
มันเกี่ยวอะไรกับล้างจานอ่ะ
เออ ที่ช่วยอะไรได้บ้างอะ
จาก
เวลาเขาทำงานเหนื่อยๆเขาอยากกินอะไรไหมคะ
จานถูบ้านซัก
เขา
ยา
เวลา เอออาจจะ
กิน ซื้อไอติม
อาจจะแบบว่า
ซื้อไอติม
ลุงแบบอาจจะแบบ เรียกเขาบอกว่าลุงคะหนูนำน้ำมาวางตรงนี้นะคะก็ได้อันนี้ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเขาอย่างหนึ่งเลยเห็นไหมคะเวลาเขาทำงานเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเออเราอาจจะแบบว่าระหว่างที่เขาทำงานอยู่เราก็เตรียมน้ำเตรียมอะไรมาให้เขาวางแบบว่าพอเขาลงมาปุ๊บเขาก็จะสามารถรับประทานได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือได้อย่างหนึ่งเลย
ซื้อไอติมกินน้ำ
อ่ะเรามาดูต่อไปต่อไปในส่วนของเหตุการณ์ที่สวนสัตว์ซึ่งเหตุการณ์ที่สวนสัตว์ครูพิมพ์จะแยกออกเป็นสามเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์ที่หนึ่งก่อนที่ ลุงวันเนี่ยจะไปส่งเด็กๆกลับบ้านกันนะคะก็คือลุงวันเนี่ยเออด้วยความที่เอ็นดูเด็กๆก็เลยพาไปเที่ยวสวนสัตว์ ฟ้าฟ้าใสเอ็ดน้ำใสสิฟ้าใสแบบครูพิมพ์เขียนผิดเออน้ำใสแล้วก็ภูผาเนี่ยตื่นเต้นมากที่ได้ไปเที่ยวใช่ไหมคะแล้วก็ได้เจอสัตว์นานาชนิดสัตว์นานาชนิดนักเรียนว่าเขาได้เจอสัตว์อะไรบ้างเอ่ย
ฮิปโป
ฮิปโป
เสือจระเข้
ยีราฟ
ช้าง
ปอยีราฟ
ฮะ
ลิงโ
เสือ จระเข้ นกขุนทอง
ฮิปโปมันทำอะไรอยู่คะ
เสือ
โหนต้นไม้
ฮิปโปมันทำอะไรอยู่นะมันอ้าปากกว้างใช่ไหมคะเออ
อ้าปาก
นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าฮิปโปมันเป็นสัตว์ของประเทศอะไร หรือว่าอยู่ทวีปอะไรรู้ไหม
ประเทศ
คุณ
ประเทศไม่รู้อ่ะ
แต่หนูไม่รู้
อ่าเขาบอกว่าฮิปโปเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในทวีปของแอฟริกาโดยที่เราเนี่ยนำเขาเข้ามาใช่ไหมคะเขาเนี่ยเป็นสัตว์ที่
แม่ ว่าแล้ว
ว้าวไกลมาก
สามารถอาศัยอยู่ทั้งน้ำแล้วก็อาศัยอยู่ทั้งบนบกได้นั่นเองโดยที่เขาเนี่ยจะมีเขี้ยวที่ยาวมากๆและการรับประทานอาหารของเขาก็คือเขาจะรับประทานเป็นอาหารประเภทพืชหรือว่าเป็นอาหารที่เป็นต้นไม้ใบไม้อะไรพวกนี้นั่นเองจะไม่ได้รับประทานอาหารสัตว์ได้ค่ะ
บก แครอทได้ไหมคุณครู แครอทได้ไหม
สัตว์ตัวที่สองที่เขาเจอก็คือเสือนั่นเองโดยที่ในเรื่องนี้ก็คือเขาบอกว่าเสือเนี่ย
คุณครู มีแต่คนพิมพ์จุดเต็มเลย
นอนอยู่หน้าถ้ำนะคะ อ่ะทุกคนอย่าเพิ่งพิมพ์นะคะมันจะมีพวกแฮกเกอร์ใช่ไหมอ่ะเสือนอนอยู่หน้าถ้ำสัตว์ตัวต่อไปก็คือหมีนั่นเองเอออ่ะมีฮิปโปมีเสือมีหมีดำละต่อไปก็คือจระเข้โดยจระเข้มันทำอะไรอยู่คะ มันนอนอะไรอยู่คะ
เห็นอยู่เลย
ฮิปโป
นอน
ฮิปโป
นอนอะไรอยู่นะคะ
นอนแช่น้ำ
เสือ
กลับไปทำไม
ช้าง
แล้วก็เปิดเสียงอะไร
ฮะ คนแล้ว
ฮิปโปมันทำอะไรอยู่นะทุกคนไอฮิปโปทำอะไรอยู่จระเข้ทำอะไรอยู่นะ
ฮิปโปมันแช่น้ำ
แช่น้
จระเข้มันกำลังนอน
แช่น้ำ ฮิปโป
ผึ่งแดดนั่นเองใช่ไหมคะแล้วก็พอเดินไปอีก
ำ
ก็ไปเจอยีราฟที่มันกำลัง
กินต้น
กิน ยอดต้นไม้ใช่ไหมคะกิน
กินใบไม้
กินยอดไม้
ใบไม้ และก็สัตว์ชนิดต่อไปที่เขาเจอกันก็คือ ลิงแล้วก็อะไรคะที่มันเรียกหัวหัวหัวคือตัวอะไรนะ
ชะนี
นี
ชะนีนั่นเองที่กำลัง
่ นี่
โหนต้นไม้ใช่ไหมคะก็เจอสัตว์ทั้งหมดอยู่เจ็ดชนิดเลยเอออ่ะมาดูในเหตุการณ์ต่อไป พอที่เหตุการณ์ต่อไปพอที่เขาได้ไปแบบว่าเจอสัตว์หลายๆชนิดพี่หมอก็เลยพาเด็กๆไปกินไอศครีมโดยที่ครูพิมพ์บอกเมื่อกี้ก็คือซื้อมาทั้งหมดห้าแท่งสงสัยอยู่ว่าเอาแท่งที่ อีกแท่งหนึ่งไปให้ใครใช่ไหมคะโดยยื่นให้กับเด็กชายคนเล็กๆที่ยืนหลังต้นไม้ดูท่าทางอยากกินไอศครีมมากเด็กน้อยก็ยกมือไหว้ขอบคุณการขอบคุณถือว่าดีไหมคะเด็กๆ
ดี
ดี
ดีเออเวลาผู้ใหญ่หรือว่าใครให้เราก็ต้องขอบ
ด้วย
อ่ะถ้าสมมุติว่าเพื่อนให้ของเราเราต้องขอบคุณไหมคะ
ดีค่ะ
ใช
ขอบคุณ
่
เออเราก็ต้องขอบคุณใช่ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นการแสดง แบบว่าความมีน้ำใจของเพื่อนขอบคุณในน้ำใจของเพื่อนนั่นเองเออเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันใช่ไหมคะเรามาดูเหตุการณ์ต่อไปเหตุการณ์ที่สามเหตุการณ์สุดท้ายก็คือ
หัว
ทางไปจุดนัดพบเขาได้ไปเจอกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังแย่งกินขนมกันแล้วก็ส่งเสียงเอะอะโวยวายเลยแล้วก็พูดคำหยาบแล้วทั้งกลุ่มก็ลุกขึ้นวิ่งตามโดยที่ทิ้งขยะไว้ทิ้งขยะไว้แบบแบบนี้ดีไหมคะทุกคน
ไม่
ไม่ดีเลย
มา
และสุดท้ายใครได้เป็นคนเก็บคะ
ไม่
สุดท้ายใครได้เป็นคนเก็บ
ผากับน้ำใส แล้วก็
เออภูผาเขาตั้ง
หากับน้ำใส
เขาแบบว่า เขาแบบว่า
คนดี
อยากทำไหมคะหรือว่าเขาแบบว่าเกี่ยงกันทำในในเรื่องเนี้ยเขาเกี่ยงกันทำหรือว่าเขาอาสาที่จะทำเลย
แล้วก็พี่หมอ
เกียรติกระทำ
สาทำค่ะ
ฮะเกี่ยงกันทำหรือว่าอาสาที่จะทำคะ
เกียรติ
จะทำ
เออเขาอาสาที่จะทำบอกว่าเดี๋ยว เราทั้งสองเป็นคนเก็บก็ได้ใช่ไหมคะโดยที่พี่หมอกและพี่ไหมก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยกันเก็บก็ได้เพราะว่าเป็นที่ของสาธารณะที่ของทุกคนใช่ไหมเอออันนี้ก็คือถือว่าเป็นการแสดงจิตอาสาได้อย่างหนึ่งใช่ไหมคะซึ่งเป็น เรื่องราวที่แบบว่าเรื่องที่สอนนักเรียนตลอดเลยว่าคนเราเนี่ยต้องมีน้ำใจต้องมีจิตอาสาให้กับคนในส่วนรวมใช่ไหมคะอ่ะมาดูต่อไป ต่อไปนะคะมาดูเรื่องของข้อความโดนใจกันก่อนซึ่งข้อความโดนใจของครูพิมพ์ก็คือเขาบอกว่าที่สาธารณะอย่างนี้เป็นของเราทุกคนต้องช่วยกันรักษาความสะอาดบ้านเมืองสะอาดมองไปทางไหนก็สวยงามคนในชาติมีความสุขเออ
ไม่มีไม่สวยงาม
อันเนี้ยนักเรียนลองคิดดูถ้าสมมติว่าอย่างครูยกยกตัวอย่างของเป็นโรงเรียนของเราถ้าโรงเรียนของเราสกปรกนักเรียนอยากมาไหมคะ
ไม่
เออสมมุติอ่ะมีกองขยะ
ไม่อะ ไม่
ไม
อยู่หน้าโรงเรียนเลยเลยแบบนี้นักเรียนอยากมาไหมคะ
่ ไม
ไม่
่
เออไม่อยากมาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดใช่ไหมคะเหมือนกันเลยเวลาที่ทุกคนอยู่ในห้องทุกคนชอบทิ้งขยะไม่ตรงถังครูพิมพ์ก็จะเตือนตลอดว่าให้ทิ้งให้ตรงถังใช่ไหมถ้ามันหกเลอะเทอะหรือว่าเต็มห้องอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถแบบว่าไม่มีแบบว่าความแบบว่าน่าอยู่ใช่ไหมคะทุกคนก็ไม่อยากอยู่ในห้องนอกจากจะไม่น่าอยู่ละยังส่งกลิ่นเหม็นในห้องอีกยังเป็นพาหะของเชื้อโรคต่างๆทำให้เราเกิดเป็นโรคต่างๆได้ด้วยใช่ไหมคะอ่ะเรามาดูต่อไป
ไม่ โอ้ โห
ข้อคิด ข้อคิดอันที่หนึ่งที่ครูพิมพ์เขียนมาก็คืออยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายเออคนในสมัยก่อนเขาบอกว่าคนเราเนี่ยอยู่บ้านคนอื่นอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นก็คือ เป็นการสอนที่แบบว่าเราเนี่ยเวลาไปอยู่บ้านคนอื่นต้องช่วยเหลือท่าน ถึงจะเป็นงานเล็กงานน้อยก็ตามเราก็เป็นการช่วยเหลือคนอื่นนั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดู อันที่สองรู้จักการแบ่งปันให้ผู้อื่นอันนี้ก็คืออยู่ในช่วงของเหตุการณ์ที่เป็นการให้ไอติมกับน้องเด็กชายคนนั้นใช่ไหมคะแบ่งปันให้ผู้อื่นถ้าเรามีเราก็แบ่งปันไปใช่ไหมคะ ถึงการที่เราให้ผู้อื่นน่ะทำให้เราเนี่ยสุขใจมากกว่าการที่เราเป็นผู้รับด้วยซ้ำนะคะนักเรียนลองไปทำดูเนาะต่อไปอันที่สามมารยาทในการปฏิบัติตนในที่สาธารณะจากเหตุการณ์ที่เด็กวัยรุ่นทิ้งขยะเรี่ยราดอันนี้ถือว่ามีมารยาทไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เออไม่มีเลยใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนคิดว่ามีมารยาทเราต้องแบบไหนคะ
ไม่มีครับ ไม่มี เป็นครับ
ลองคิด
ไม่มีค่ะ
ลองช่วยครูพิมพ์เสนอซิว่ามีมารยาทในที่สาธารณะต้องทำแบบไหนคะ
เก็บขยะ
ฮะต้องแบบไหนคะ
เก็บขยะ
เก็บขยะช่วยเหลือผู้
เออเก็บขยะเวลาเรา
ข
อื่น
ยะ
เวลาเราพบเจอขยะหรือว่าเรากินอะไรเสร็จเราก็ทิ้งให้ตรงใช่ไหมคะ
รู้จักแบบว่าพ่อเอ๋ย มารยาทนะจ๊ะ
ทิ้งให้ที่ในที่ที่เขาจัดให้เนาะ
รู้จักกันนะ หรือว่าเรื่อง
ประมาณนี้อ๋อโอเค ผู้คนเสียงมันชอบตีกันครูพิมก็จะได้ยินคร่าวๆเนาะ ต่อไปอันสุดท้าย การเสียสละ การเสียสละก็คือมีหลายอย่างเลย ตั้งแต่การเสียสละเวลาของตัวเอง การเสียสละสิ่งของใช่ไหมคะ ถ้าเสียเวลาเสียสละเวลาของตัวเองก็คือ จากถ้าเราอยู่บ้านตอนนี้ใช่ไหม จากที่เราเสียเอาเวลาของเราไปนั่งดูการ์ตูนอะไรต่างๆนานา เราเห็นพ่อแม่ทำงานบ้านซักผ้าตากผ้าเนี้ยถ้าเราช่วยได้
ผมไม่ได้เห็นครับเพราะว่าผมอยู่คนเดียว
เราก็ไปช่วยเหลือพ่อแม่ได้ใช่ไหมคะ เสียสละเวลาของเราไปช่วยเหลือ
ผมช่วยไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้พ่อผมไม่อยู่
เอออ่ะอ่ะแบบมีแบบมันต้องมีช่วงหนึ่งที่เราต้องช่วยได้สิใช่ไหมอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นการเสียสละในเรื่องของสิ่งของ
ใช่ ตอนนั้นผมล้างจานให้แม่หมดเลย
ถ้าสมมุติอย่างเช่น เรามีเสื้อผ้าที่เราไม่ใช้แล้วใช่ไหมคะ อย่างเช่น เสื้อผ้าตัวนี้เราไม่ใช้แล้วเพราะมันตัวเล็กที่สภาพดีอยู่ เราก็สามารถเก็บรวบรวมแล้วก็นำไปบริจาคกับคนที่เขาไม่มีได้
ไปบริจาค
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสียสละหรือว่าการแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ใช่ไหมคะ ประมาณนี้ในเรื่องของบทที่หกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวครูพิมพ์มีงานเราลองมาช่วยกันทำในห้อง ซึ่งครูพิมพ์จะให้ทุกคนช่วยกันเรียงลำดับเหตุเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องให้ถูกต้อง อ่ะ นักเรียนลองดูที่หน้าจอครูพิมพ์นะคะ
จะบอกแล้วว่าเขียนในสมุด
นักเรียนคิดว่า ไม่ต้องเขียนค่ะอันนี้ไม่ต้องเขียนนะทุกคนช่วยกันตอบก็พอ อ่ะ นักเรียนลองดูนะคะว่าเหตุการณ์ในนี้นะคะ
ใน รอ
อันไหนคือเหตุการณ์แรก ลองดู
ลุงวัน
ลุงวัน
ลุงลุงวัน
ลุง
ลุงวันไหน
ลุงวัน
ลุงวันมีสองลุงวันก่อน ลุงวันไหน
ลุงวันมี
ลุงวันมีลูกชายหนึ่งคน
อ่ะ ลุงวันมีลูกชายหนึ่งคน
ลูกสาวหนึ่ง ทุก
อันนี้ใช่ไหม
คนดูแลต้อนรับ เป็นใสเป็นอย่างดี
อ่ะ เราลองมาดูเฉลยกัน ทุกคนบอกว่า ลุงวันมีลูกชายหนึ่งคน ลูกสาวหนึ่งคน ทุกคนดูแลต้อนรับภูผาและน้ำใสเป็นอย่างดีถูกหรือเปล่านะคะ
ไป
อันนี้คือเหตุการณ์แรกหรือเปล่า
ถูก
ถูกต้อง ต่อไปเหตุการณ์ที่สอง
ถูก
เหตุการณ์ที่สองคือไหนเอ่ยทุกคน
ลุงวันให้ลูกชายและลูกสาวพาภูผาไปเที่ยว
ลุง
อ่ะ
ก่อนกลับบ้าน
ดูดีๆนะดูดีๆนะ
ลุงวัน
ก่อนที่เขาจะไปเที่ยวเขาทำอะไรกันก่อน
ผ้าห่ม
ก่อนที่เขาจะ เออ เขาพับผ้าแล้วใครชมเขาก่อน
ลุง ภูผา
ก่อนที่ ก่อนที่เขาจะออกบ้านเขาเจอใครคะ ภรรยาลุงวันชื่อเลยนะ
ตัว
ป้ามาล
ลุงีวัน
เออ อ่ะ เอาเหตุการณ์ไหนก่อน อันไหนคือเหตุการณ์ที่สองคะ
นะคุณครูน้องหนูเรียก
ป้ามา
วัยรุ่น
อ่ะเหตุการณ์ที่สองคือ
ไปสวนสัตว์
ปา มีพอใจภูผาและก็น้ำใสที่น่ารักแล้วก็พูดเพราะมีน้ำใจใช่ไหมคะเหตุการณ์ที่สามคืออันไหนคะทุกคน
ป้ามาลี
อันไหนคือเหตุการณ์ที่สาม
ลุงพัน ลุงวะ
ลุงวัน
ลุงวัน
วัน ให้
อ่ะ
ชาย
ลูกชายและลูกสาวภูผาและ
ให้ลูกชายและลูกสาว
พาภูผาและน้ำใสไปเที่ยวก่อนกลับบ้าน
เนี่ย ไป เที่ยวก่อนกลับบ้านไปเที่ยวกันกลับบ้าน
เออลุงวันและ ลูก ให้ลูกชายเออถูกต้องอันนี้คือเหตุการณ์ที่สามเหตุการณ์ที่สี่คือเหตุการณ์ไหนคะ
กินมากยืดไอศครีมแทน
ไอศครีม
เออพี่หมอก
เรื่องที่ห้า
หมอ
ยื่นไอศ
เด็กชายเล็กๆ
ยืดไอ
ครีมแท่งที่ห้าให้เด็กชายเล็กๆคนหนึ่งเออ
คนหนึ่ง เล็กๆที่ห้าให้เด็กชายเล็กคนหนึ่ง
เหลืออีกอันเดียวละอันสุดท้ายก็คือที่สาธารณะ
ที่
ที่
อย่างนี้
อย่างนี้เป็น
เป็นของทุกคนต้องช่วยกันรักษาความสะอาด
ของทุกคนช่วยกัน รัก ษา
อ่ะโอเค อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะก็คือครูพิมพ์ให้ลองเรียงลำดับเหตุการณ์เนาะซึ่งอันนี้ให้ช่วยกัน
วันนี้หนูไม่อยาก
อันนี้ครูพิมพ์ขอสั่งเป็นการบ้านเดี๋ยวครูพิมพ์จะแคปให้ทุกคนนะคะ โอเคไหมเดี๋ยวครูพิมพ์จะ
อ่า
แป๊บนึงนะคะ
ฉันยังไม่สมุดเหรอคุณครู ไม่อยากเขียนแล้วอ่ะ
อันนี้ให้ทุกคนไปทำเป็นการบ้านนะคะ
ไม่อยากเขียน ครับ
โอเคอ่ะเนื้อเรื่องของเราก็ประมาณนี้อ่ะฟังครูพิมพ์ก่อนเดี๋ยวครูพิมพ์จะอ่านให้ฟังว่าลองตอบประมาณไหนเนาะ
เป็นภาษาไทย
ข้อที่หนึ่งคำถามของครูพิมพ์ถามว่าลุงวันพาเด็กๆไปสถานที่ใด สองภูผาและน้ำใสเห็นสัตว์อะไรบ้าง สามหากนักเรียนได้มีโอกาสไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์นักเรียนชอบตัวอะไรเพราะเหตุใดอันนี้ก็เขียนมาได้หมดเลยนะคะไม่ต้องเป็นในเนื้อเรื่องเนาะอย่างเช่นของครูพิมพ์ครูพิมพ์ชอบตัวหมีแพนด้าเงี้ยครูพิมพ์ก็เขียนมาเลยว่าหมีแพนด้าเพราะว่า
หนูก็ชอบเพราะบ้านหนูมีแต่ตุ๊กตามีแพนด้า
มันเป็น น่า รักเงี้ยขนปุยขาวน่ารักเป็นสัตว์ที่น่ารักอะไรแบบนี้ก็เขียนมา
ไดโนเสาร์ได้ไหมครู
ข้อที่สี่ได้หมดเลยใครชอบสัตว์อะไรที่มีในสวน
เสาร์ถ้าจะเป็น
โอ้
สัตว์
สัตว์ที่
มา
ไดโนเสาร์
ข้อที่สี่นะ
ชาตินี้
โอ้ในสวนสัตว์มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
คะ เราควรปฏิบัติตามภูผาและน้ำใสในเรื่องใดอันนี้มีเยอะแยะเลยทั้งเรื่องน้ำใจการแบ่งปันการเสียสละการช่วยเหลือผู้อื่นน่ะเขียนมาได้หมดเลยใครก็เขียนมาได้ยกตัวอย่างมานะคะเอาสักข้อหนึ่ง ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนักเรียนสามารถช่วยเหลือแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้อย่างไรเออก็เขียนมาอันนี้ลองออกนอกกรอบจากเนื้อเรื่องบ้างนักเรียนก็เขียนมาอย่างเช่นเลี้ยงน้องได้ค่ะช่วยถูบ้านได้ค่ะทำอาหารช่วยได้ค่ะไปเก็บผักอะไรนี้ก็เขียนมาโอเคนะคะอันนี้ก็ประมาณนี้อันนี้ให้ทำเป็นการบ้านนะคะทุกคน
โอ้โหคุณครูกันบ้านไหน
พรุ่งนี้ครูพิมพ์ไม่สั่งการบ้านซึ่งครูพิมพ์บอกแล้วว่าอาทิตย์หนึ่งครูพิมพ์จะสั่งการบ้านสองถึงสามชิ้นเท่านั้นเนาะโอเคไหม อ่ะโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวครูพิมพ์จะส่งไฟล์อันนี้ให้นะคะ อ่ะครูพิมพ์ขออนุญาตปิดสไลด์นะ
ค่ะ ครับ
โอเค ประมาณนี้วันนี้เนื้อหาการสอนภาษาไทยก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์จะส่งงานภาษาไทยให้เนาะ ในกลุ่มนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูในกลุ่มภาษาไทยนะคะ
ครูครับ
ค่ะ
ครูครับเรียนแป๊บเดียวเองเหรอครับ
โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ
ครูครับ
ครู
สวัสดี
ทำไมวันนี้เรียนแป๊บเดียวอ่ะ
หนูว่าคุณครูอ่ะ